หนูอยากกินมันฝรั่งทอดอีก อร่อยจังเลย เฮ้ยแค่นี้เองเหรอ หนูกินหมดแล้ว อ๋อฉันไม่เป็นอะไร หิวงั้นเหรอ งั้นฉันก็มีของให้เธอด้วยนะเซอร์ไพรส์นะ เดี๋ยวนี้สิช็อกโกแลตของฉันเอง อยากลองไหม แล้วเครื่องดื่มสตรอเบอรี่ล่ะ หนูไม่อยากกิน หวัดดีลินซี่ แล้วถ้าเยลลี่ลูกตาล่ะ ไม่เอา รู้อะไรไหมเรามาทำ challenge ทำอาหารกันเถอะ ไปกันเลย สวัสดีทุกคน นี่คือ Wonka Barbie และ Wednesday และอาหารจานแรกก็คือแพนเค้ก มาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นฉันต้องการชามเพื่อผสมส่วนผสมทั้งหมด เริ่มจากแป้งสีผสมอาหารสีชมพูแล้วก็นม ผสมให้เข้ากัน จากนั้นทุกอย่างก็เป็นสีชมพูที่น่ากินมากๆตอกไข่ลงไป แล้วก็ผสมให้เข้ากันอีกรอบนึง วอลล่าเท่านี้ก็พร้อมแล้ว แล้วก็มาทอดกันเลยแพนเค้กสีชมพู ดูสิมันน่ากินแค่ไหน ทีนี้ก็มาใส่จานกัน ฉันมีแพนเค้กเป็นกองเลย สวยงาม ทีนี้ก็ราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไปให้ทั่ว ดูสิว่ามันน่ากินแค่ไหนอะ จากนั้นต้องเสียบสัญลักษณ์ของบาร์บี้ของฉันลงไปด้วย และก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง วิเศษไปเลย น้องเลนซี่ต้องชอบแน่ๆ เอาล่ะมาดูกันว่าฉันมีอะไรบ้างในกระเป๋าเดินทาง ในนี้ต้องมีของอร่อยสำหรับแพนเค้กแน่ๆ โอ้ใช่ มีสารพัดของอร่อยมากมาย แต่ตอนนี้ฉันต้องการผงโกโก้ น้ำเชื่อมช็อกโกแลตที่เป็นเอกลักษณ์ของฉัน และไข่ช็อกโกแลตอีกเยอะๆ นี่จะเป็นแพนเค้กที่มีช็อกโกแลตมากที่สุดในโลกเลย ก่อนอื่นก็มาเริ่มจากโกโก้เทลงไป ตามด้วยน้ำเชื่อมช็อกโกแลต และไข่ช็อกโกแลตอีกหลายๆฟอง ทีนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน สมบูรณ์แบบ ต่อไปก็มาทอดแพนเค้กกันได้ โอ้ ออกมาเป็นแพนเค้กช็อกโกแลตที่สวยจริงๆเลย จากนั้นก็มาใส่จาน แล้วก็ราดด้วยน้ำเชื่อมช็อกโกแลตให้ทั่วเลย โอ้ใช่ ฉันสามารถดูน้ำเชื่อมช็อกโกแลตไหลเยิ้มโดยไม่รู้เบื่อนะ ติง ฉันเห็นทุกอย่างนะ เธอจะไปพร้อมกับช็อกโกแลตของฉันไม่ได้ อย่าแม้แต่จะคิด แผ่นนี้มันดูดีบนแพนเค้กของฉันนะ ติงอย่ามารบกวน หยุดก่อน อย่ารบกวนฉันด้วย มาช่วยฉันดีกว่านะ ในหม้อนี้มีน้ำเชื่อมอยู่ แล้วเข้าไปค้นซะ พร้อมแล้วใช่ไหม เยี่ยมมาก จากนั้นก็มาทำต่อ ใส่หมึกปลาหมึกลงไป และมันจะออกมาเป็นน้ำเชื่อมที่สมบูรณ์แบบ โอ้โห นี่ไม่ได้อยู่ในแผนเลยนะ แต่ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ก็ทำต่อ ออกมาเยี่ยมมาก เหนียวหนืด ทีนี้ก็ราดน้ำเชื่อมลงไปบนแพนเค้กได้ น่ากินจังเลย ฉันอยากลองเองเลยนะเนี่ย น้ำเชื่อมดูเหมือนน้ำมูกโทนะ และที่นี้ฉันต้องการลูกตาเยอะๆ มาลองก่อนแล้วกัน ใช่แล้วอร่อยมาก ใส่ลงไปบนแพนเค้กที่มืดมนของฉัน เท่านี้ก็เสิร์ฟได้ โอ้ว้าว ดูน่ากินทั้งนั้นเลย แต่อันนี้แปลกจัง งั้นก็ มาลองแพนเค้กสักเล็กก่อนดีกว่า ช็อกโกแลตเข้มข้น อร่อยมากๆด้วย และทีนี้ก็มาลองตัวแพนเค้กกัน โอ้ น่ากินมาก หนูชอบมากๆเลย เจ๋งอะ แล้วต่อไปก็ มาลองจานนี้กัน
Ew.
มันดูน่ากลัว เอ้ย มันดูเหมือนน้ำมูกเลย หนูไม่อยากกิน น่าขยะแขยง แล้วจานนี้ล่ะ จานนี้ต้องทำจากบาร์บี้แน่ๆ มาลองกัน แพนเค้กสีชมพูแสนอร่อยเกินบรรยาย เอาล่ะ ผู้ชนะก็คือ บาร์บี้ โอ้ น่ารักจริงๆ ขอบคุณนะ ขอบคุณ หนูวาดรูปใหม่เสร็จแล้ว หนูยังให้ทุกคนทำฮันนี่เจลลี่ให้กิน มันกำลังฮิตอยู่ด้วย และหนูก็อยากลองมาก เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วจะทำให้เดี๋ยวนี้ เราต้องการเยลลี่หมี เทลงไปใส่ขวดให้หมด และจากนั้นเราก็จะเทน้ำผึ้ง โอ้ น้ำผึ้งไปไหนเนี่ย แปลกจัง ดูเหมือนว่าฉันต้องไปหาเองแล้ว รอก่อนนะเดี๋ยวฉันกลับมา เอาละเอาละและนี่ไงรังผึ้ง ไงผึ้งที่น่ารัก ฉันต้องการน้ำผึ้งนะ อ๋อ โอ้ใครมารบกวนฉันตอนนอนกลางวันเนี่ย ฮะนั่นมันคือวิลลี่วองกา สวัสดีเพื่อน ไม่มีน้ำผึ้งแล้วเหรอ หายห่วง เดี๋ยวฉันจะแบ่งให้เธอนิดหน่อย รอแป๊บนึงนะ เอาล่ะ เปิดก๊อก อ่าฮะ ใส่หมวกฉันเลย ขอบคุณมากนะผึ้งที่รัก แล้วเจอกันใหม่ เอาล่ะ ฉันกลับมาแล้ว เทน้ำผึ้งลงไป โอ้ มันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อแน่นอน เททั้งหมดใส่ขวดที่มีเยลลี่หมี น่ากินสุดๆ เสร็จแล้ว ฉันพร้อมแล้วล่ะ เวนสเดย์มองอะไรอยู่ล่ะ ฉันก็มีไอเดียเหมือนกันแหละ ฉันต้องไปหาน้ำผึ้งก่อนนะ นี่ มีใครอยู่ในนี้ไหม อ๋อใครปลุกฉันอีกแล้วเนี่ย ใครอะโอ้เอามือเข้ามาในบ้านของฉันเลยเหรอ พอกันทีเอานี่ไปเลย ตอนนี้ฉันจะต่อยเธอ เอาเหล็กในไปเลยอ๋อย ฉันโดนผึ้งต่อยเหรอ เจ็บจังเลย พอกันที ฉันโกรธแล้วนะ อย่าเป็นคนดีแท้ๆ แต่เธอทำให้ฉันไม่มีทางเลือก เวนสเดย์กลับมาแล้ว ใช่แล้วฉันต้องแช่แข็งเจลลี่ด้วย ฉันมีรังผึ้งแล้ว มาทำต่อดีกว่า ก่อนอื่นก็บีบน้ำผึ้งลงไปในขวด โอ้ใช่ นี่มันดูสุดยอด เท่านี้ก็เสร็จแล้วขอบคุณนะผึ้ง ฉันไม่รู้จะพูดอะไรเลยเวนสเดย์ มาทำเจลลี่ของฉันดีกว่า ดูกากเพชรสีชมพูอันนี้สิ มันเปล่งประกายแค่ไหนอะ ฉันอยากเท glitter ลงไปในน้ำผึ้งหวานๆแล้วผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วมันจะออกมาสวยงามเกินบรรยาย โอ้ดูนี่สิ มันสวยแค่ไหน และจากนั้นก็เททั้งหมดใส่ขวด ใช่แล้วเจลลี่ของฉันมันแวววาวมาก ขวดพร้อมแล้วทีนี้ก็มาแช่แข็งกันด้วยสเปรย์อันนี้ น่าเบื่อ ฉันใส่เจลลี่ของฉันในช่องฟรีซดีกว่าเพื่อแช่แข็ง ดูนี่สิ เปิดฝา เอาขวดใส่ตู้ เท่านี้ก็พร้อมแล้ว เอาล่ะลินซี่ ลองได้แล้ว กินให้อร่อยนะ เอาล่ะ เริ่มจากอันไหนดีนะ งั้นก็เป็นขวดนี้แล้วกัน นี่มันเจ๋งไปเลยอะแล้วหนูก็ชอบมากๆ ไปต่อกันเลย ขอขวดนี้ อะไรกันเนี่ย มันแวววาวระยิบระยับมาก สุดยอดอะอยากรู้จังว่ารสชาติจะเป็นยังไง เจ๋งไปเลย แถมหนูยังสามารถปล่อยสารออกมาจากปากได้ด้วย สุดยอด ทีนี้ก็เหลือแค่เจลลี่ของวองก้าแล้ว ว้าว ในนี้มีเยลลี่หมีด้วยอะ อร่อยเกินบรรยาย อยากกินให้หมดเลย วิลลี่วองก้าเป็นผู้ชนะ ฉันเหรอ วิเศษไปเลย มาเต้นฉลองกัน เต้นตามฉันนะ รอสักครู่วาดก็จะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น แต่ว่าภาพของหนูมันใหญ่มาก แต่ก็สวยมากด้วย ทุกคนพร้อมดูแล้วใช่ไหม หนูกำลังยกขึ้นมาแล้ว นี่ไง หนูต้องการเค้กแบบนี้ ทุกคนทำได้ใช่ไหม แน่นอน ไม่มีปัญหาเลย ได้อยู่แล้ว โอ้ เราทุกคนมีเค้กกันหมดแล้ว งั้นพวกเรามาร่วมมือกันเถอะ เจ๋งไปเลย บิลลี่วองก้าเป็นคนเริ่ม โอ้ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ งั้นก็ฉันจะเริ่มก่อนนะ ฉันต้องการครีมช็อกโกแลตที่เป็นเอกลักษณ์ของฉันเอง บีบลงไปบนเค้กแบบนี้ เกลี่ยให้สวยงาม และจากนั้นก็มาตกแต่งกันได้ ฉันจะทำเค้กช็อกโกแลตที่เคลือบไปด้วยครีมของช็อกโกแลตและมีลูกกวาด M&M ส่วนด้านบนฉันใช้ลูกกวาดแบบนี้ สวยงามไปเลย และก็มีชื่อของฉันด้วย นี่มันว้าวมาก เวนส์เดย์ตาเธอแล้ว เยี่ยมมาก ฉันทำเค้กที่มืดมนและก็น่าขนลุกที่สุด ฉันต้องการแมงมุมตัวน้อยในการตกแต่ง ต้องการอะไรวองก้า เยลลี่หนอนเหรอ รู้อะไรไหมฉันชอบนะ เอานี่ไปสิแมงมุม และฉันจะเอาหนอนมา เพิ่มหนอนในเค้กสีม่วงของฉัน ฉันมั่นใจว่าหนูน้อยลินซี่ต้องกลัวมัน แต่เธอต้องมีความสุขแน่ๆ ต่อไปก็มาเพิ่มฟันกัน แน่นอนมันทำมาจากเยลลี่ไง นอกจากนั้นมันยังอร่อยมากด้วย เอาล่ะ พร้อมแล้ว บาร์บี้ ตอนนี้ก็ตาเธอ โอ้เจ๋งไปเลย ฉันคิดออกมาแล้วจะทำยังไงให้มันเยี่ยมที่สุด ฉันทำเค้กในธีมของชายหาด ฟลามิงโก้สีชมพูใส่แว่นตา ลูกบอลสีชมพู และสัญลักษณ์ของฉันเอง อย่าลืมร่มชายหาดด้วยนะ มันออกมาเก๋ไก๋มาก เราทำได้แล้ว ใช่ ทีนี้เราก็เอาเค้กของเรามารวมกัน จะได้เค้กก้อนใหญ่ๆที่หนูน้อยต้องการ ว้าวเจ๋งไปเลย เราทำสำเร็จเพื่อนๆ น้องเลนซี่ลองได้แล้วจ้า โอ้โหเจ๋งไปเลย มาลองจัดเค้กอันนี้กันสีชมพู บาร์บี้เป็นคนทำแน่ๆ แล้วก็มันอร่อยมากๆ ส่วนชั้นนี้ดูเหมือนจะเป็นวองก้าทำ วิเศษไปเลย และชั้นสุดท้ายเวนสเดย์เป็นคนทำ โอ้เยลลี่หนอน เจ๋งอ่ะ หนูชอบมากๆ และยังมีเยลลี่รูปฟันน่ารักน่ารักด้วย ทุกคนเก่งที่สุดเลย ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับงานที่ดีนะ เธอชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ